มาดูกันค่ะ นี่คือต้นอะไร มีใบและดอกสวยๆ แต่ยังไม่ออกผลนะคะ ต้นไม้ชนิดนี้ก็คือฟักข้าวค่ะ หรือภาษาอังกฤษจะเรียกว่า Baby Jackfruit นะคะ ซึ่งฟักข้าวเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งนะคะ เราจะพามาชมความสวยของดอกนะคะ และใบสวยๆของฟักข้าว ต้นฟักข้าวมีถิ่นกำเนิด ตั้งแต่สมัยในประเทศจีนตอนใต้นะคะ จะจัดเป็นพันไม้ล้มลุก เป็นไม้เถาเลื้อย อายุยิ่งมากเถายิ่งใหญ่ มีมือเกาะคล้ายตำลึงนะคะ ชอบแสงแดด เลื้อยได้ทั้งบนพื้นบนต้นไม้บนรั้ว บนหลังคา แค่เพียงมีขอหรือมีที่ให้เกาะนะคะ ใบฟักข้าวจะเป็นใบเดี่ยวค่ะ ใบเป็นรูปหัวใจหรือรูปไข่ คล้ายกับใบโพธิ์นะคะ ขอบใบหยักเว้าลึกเป็นแฉก สามแฉก ส่วนดอกฟักข้าวนะคะ จะออกดอกตรงบริเวณข้อต่อระหว่างใบหรือตามซอกใบ นี่ค่ะ ดอกสวยๆนะคะ โดยจะออกดอกข้อละหนึ่งดอก ลักษณะของดอกฟักข้าวจะคล้ายกับดอกตำลึง
ต้นต้นข้าม
กลีบดอกมีสีขาวอมเหลือง
หล่นปุ๊บ
หรือขาวแกมเหลือง
อีกต้นหนึ่งมันก็เลยไม่เอา
ดอกฟักข้าวจะเป็นดอกแบบไม่สมบูรณ์เพศนะคะ
พี่วรภานี่ต้นอีหยังนี่
แยกเป็นเพศดอกเพศเมียและดอกเพศผู้นะคะ ดอกฟักข้าวมีสีเหลือง มีกลีบดอกห้ากลีบนะคะ
เสร็จแล้วนะเธอบอกว่าเธอจะชอบ
ออกดอกเยอะมากค่ะตอนนี้นะคะ ดอกตูม แล้วก็มีดอกบานด้วยนะคะวันนี้เราพามาดูดอกแล้วก็ ใบสวยๆ แต่เมื่อฟักข้าวให้ผลนะคะ ผลของฟักข้าวจะมีลักษณะคล้ายรูปไข่กลมรี มีเปลือกมีหนามเล็กๆอยู่รอบผล ผลอ่อนจะมีสีเขียวอมเหลือง แต่เมื่อสุกแล้วจะมีสีแดง หรือสีส้มอมแดง ผลสุกเนื้อจะเป็นสีเหลือง มีเยื่อกลางหุ้มเมล็ดเป็นสีแดงนะคะ สีสวย ดูความสวยของดอกฟักข้าวนะคะ สีเหลืองสวยๆเลยค่ะ นี่ใบ แล้วก็มีดอกตูมนะคะ เขาก็จะเลื้อยตามต้นไม้ต่างๆประโยชน์ของฟักข้าวนะคะ ไม่เพียงแต่สามารถนำมารับประทานนะคะ โดยที่ยอดฟักข้าว ยอดอ่อนๆใช้ทำเป็นอาหารก็อร่อยนะคะ จะคล้ายๆกับยอดใบมะระ เมนูฟักข้าวก็จะเช่น แกงเลียง แกงส้ม ผัดไฟแดงนะคะ หรือจะใช้ลวกหรือต้มกินกับน้ำพริกก็ได้นะคะ ส่วนผลอ่อนของฟักข้าวมาทำเป็นเมนูอาหารก็คือ นึ่งจิ้มกินกับน้ำพริกนะคะ ก็อร่อยอร่อยนะคะ นี่คือประโยชน์ของฟักข้าว ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงด้วยนะคะ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ช่วยในการชะลอวัยอีกด้วย